บ้านสองชั้นสไตล์ร่วมสมัยตั้งอยู่ในย่านเงียบสงบของเมืองใหญ่ภายนอกดูเรียบง่ายแต่ภายในเต็มไปด้วยความอบอุ่น นภา หญิงสาววัยสามสิบต้นๆคือเจ้าของบ้านผู้เป็นทั้งภรรยาและแม่ที่ทุ่มเทให้ครอบครัวเธอเป็นหญิงใจดีเรียบร้อยและซื่อสัตย์ต่อความรักอย่างที่สุดสามีของเธอ ก้องภพเป็นชายหนุ่มวัยสามสิบปลายๆที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเขามีเสน่ห์สุภาพ และเป็นที่เคารพของคนรอบข้างใครๆต่างมองครอบครัวนี้ว่าเป็นครอบครัวในฝัน ทุกเช้านภาจะตื่นมาจัดโต๊ะอาหารเตรียมมื้อเช้า ให้สามีและลูกชายวัยห้าขวบอย่างไม่ขาดตกบกพร่องภาพก้องภพนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ข้างๆกันคือเสียงหัวเราะใสๆของลูกชายที่เล่นกับช้อนส้อมทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขความผูกพันที่ดูมั่นคงราวกับไม่มีสิ่งใดมาทำลายได้ ทว่าภายใต้ภาพความสมบูรณ์นั้นก็ยังมีความกังวลเล็กๆที่นภามักเก็บไว้เงียบๆเธอสังเกตว่าสามีของตนมักกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุผลเรื่องงานถึงแม้ก้องภพจะบอกว่าเป็นเพราะหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นแต่นภาก็ยังพยายามบอกตัวเองว่าเขาเหนื่อยเพื่อครอบครัวและเลือกที่จะเชื่อใจโดยไม่ตั้งคำถาม จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อครอบครัวตัดสินใจจ้างมาลีสาวใช้วัยยี่สิบต้นๆเข้ามาช่วยดูแลบ้านความเปลี่ยนแปลงเล็กๆก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาลีเป็นหญิงสาวจากต่างจังหวัดหน้าตาธรรมดาแต่มีแววตาใสซื่อและมารยาทเรียบร้อยนภามองว่าเป็นเรื่องดีที่บ้านจะมีคนช่วยแบ่งเบาภาระงานบ้านทำให้เธอมีเวลาสนใจลูกชายและครอบครัวมากขึ้น ช่วงแรกมาลีขยันขันแข็งซื่อสัตย์และทำงานทุกอย่างด้วยความตั้งใจเธอช่วยจัดบ้านทำอาหารและดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆจนทำให้ทั้งนภาและก้องภพพอใจเป็นอย่างมากก้องภพเองก็มักเอ่ยปากชมว่าโชคดีจริงๆที่ได้มาลีมาอยู่ด้วยคำพูดนี้ทำให้นภายิ่งรู้สึกสบายใจและมั่นใจว่าบ้านของเธอกำลังเดินไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น แต่ท่ามกลางรอยยิ้มและคำชมเหล่านั้นแววตาของก้องภพในบางครั้งก็ดูแปลกไปเขามองมาลีด้วยสายตาที่ไม่เหมือนกับการมองพนักงานธรรมดานภาเองไม่ได้สังเกตชัดเจนเธอมัวแต่ยุ่งกับงานบ้านและลูกชายจึงไม่ได้ใส่ใจว่าความสัมพันธ์เล็กๆที่เกินกว่าขอบเขตเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆบรรยากาศบ้านที่เคยสงบสุขเริ่มมีบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ชัดเจน เสียงหัวเราะของมาลีและก้องภพเวลาพูดคุยกันในครัวแม้จะดูธรรมดาแต่ก็มีแววสนิทสนมมากเกินไปบางครั้งสายตาของนภาที่มองไปก็เกิดความลังเลแต่เธอเลือกจะปัดความคิดนั้นทิ้งไป เขาเป็นสามีของฉันเขาไม่มีวันทำร้ายฉันได้หรอก เสียงหัวเราะในบ้านยังคงดังเหมือนเดิม แต่ในความเงียบของหัวใจในภากลับเริ่มมีเสียงกระซิบของความไม่มั่นคงดังขึ้นทีละน้อยโดยที่เธอไม่รู้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์มาลีก็เริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ไปโดยปริยายเธอทำงานบ้านทุกอย่างอย่างคล่องแคล่วรู้จังหวะว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรจนนภารู้สึกว่ามีน้องสาวอีกคนมาคอยช่วยเหลือเสียมากกว่า แต่ในสายตาของก้องภพความรู้สึกกลับไม่ใช่แค่นั้นความสดใสความอ่อนเยาว์และความเรียบร้อยของมาลีค่อยๆกลายเป็นเสน่ห์ที่เขาไม่ทันระวังตัวบางครั้งแค่เพียงเสียงหัวเราะใสๆของเธอก้องภพก็รู้สึกเหมือนถูกดึงดูดโดยไม่อาจควบคุม ในตอนเช้าเมื่อมาลียกกาแฟมาเสิร์ฟที่โต๊ะทำงานกลิ่นหอมของกาแฟปนกับกลิ่นสบู่อ่อนๆจากตัวเธอทำให้ก้องภพเผลอมองนานกว่าที่ควรจะเป็นมาลีเองก็ไม่ทันสังเกตเธอเพียงยิ้มและเอ่ยเสียงใสว่าคุณผู้ชายคะกาแฟเสร็จแล้วค่ะคำพูดแสนธรรมดานั้นกลับทำให้หัวใจของก้องภพสั่นไหวอย่างน่าประหลาด นภายังคงไว้ใจและไม่ทันสังเกตสิ่งผิดปกติเธอมัวแต่ยุ่งกับการเลี้ยงดูลูกชายที่เริ่มเข้าโรงเรียนประถมกิจวัตรของเธอเต็มไปด้วยการตื่นเช้าเตรียมอาหารส่งลูกไปโรงเรียนแล้วรีบกลับมาจัดการงานบ้านที่เหลือเธอเชื่อว่าการมีมาลีช่วยงานจะทำให้เธอมีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้นแต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือเวลาที่เธอไม่อยู่บ้านกลายเป็นช่วงเวลาที่ก้องภพและมาลีเริ่มใกล้ชิดกันเกินไป วันหนึ่งหลังจากนภาพาลูกไปโรงเรียนก้องภพซึ่งทำงานที่บ้านเพราะมีประชุมออนไลน์ได้ขอให้มาลีช่วยถือเอกสารและจัดโต๊ะทำงานให้เขายืนใกล้เธอมากจนมาลีรู้สึกเก้อเขินแต่เพราะความเป็นนายจ้างเธอไม่กล้าปฏิเสธรอยยิ้มเขินอายของเธอในวันนั้นกลายเป็นภาพที่ก้องภพเก็บไว้ในใจอย่างลับๆเมื่อเวลาผ่านไปบรรยากาศเช่นนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำๆจากแค่คำพูดชมเล็กๆเช่นมาลีทำอาหารเก่งจัง หรือเธอทำงานละเอียดจริงๆค่อยๆกลายเป็นการพูดคุยที่มีรอยยิ้มและแววตาซ่อนบางอย่างมาลีเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้กำลังก้าวข้ามเส้นแต่ด้วยฐานะของตนเธอไม่กล้าปฏิเสธหรือพูดอะไรนอกจากปล่อยให้สิ่งนั้นดำเนินต่อไปอย่างเงียบๆค่ำคืนหนึ่งหลังจากนภาพาเด็กเข้านอนแล้วก้องภพเดินลงมาที่ครัวเห็นมาลีกำลังล้างจานอยู่เพียงลำพังแสงไฟสลัวสะท้อนเงาร่างของเธอบนผนังความรู้สึกบางอย่างในใจของเขายิ่งชัดเจนขึ้นก้องภพเอ่ยขึ้นเสียงเบามาลีเธอเหนื่อยไหมอยู่บ้านเรามานานแล้วมีความสุขหรือเปล่า มาลีชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพหนูไม่เหนื่อยเลยค่ะคุณผู้ชายใจจริงหนูดีใจมากที่ได้ทำงานที่นี่ได้อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ คำว่าครอบครัวอบอุ่นกลับสะกิดใจของก้องภพเขารู้ว่าตนเองกำลังคิดในสิ่งที่ไม่ควรคิดแต่ก็ไม่อาจห้ามตัวเองได้อีกต่อไปความอ่อนโยนของมาลีเหมือนเชื้อไฟเล็กๆที่ค่อยๆลามเข้าสู่หัวใจ ในขณะที่นภายังคงมองบ้านนี้ว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เธอไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้ม และความไว้ใจความใกล้ชิดที่ไม่ควรเกิดขึ้นกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบและหากยังคงดำเนินต่อไปความลับนี้อาจจะไม่สามารถซ่อนเอาไว้ได้ตลอดไป ทุกอย่างเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นแต่ความลับย่อมทิ้งร่องรอยเสมอแม้ก้องภพและมาลีจะพยายามปิดบังแต่บางครั้งความเผลอเล็กน้อยก็อาจกลายเป็นเงื่อนงำที่ค่อยๆทำให้นภาเริ่มสงสัย ค่ำวันหนึ่งหลังจากนภาพาลูกชายเข้านอนเธอลงมาที่ครัวเพื่อดื่มน้ำแต่กลับเห็นเงาของก้องภพและมาลียืนใกล้กันเกินไปแม้ทั้งคู่จะแยกออกทันทีที่เห็นเธอแต่ความรู้สึกแปลกๆก็แทรกเข้ามาในใจนภาเธอพยายามบอกกับตัวเองว่าอาจเป็นเพราะคิดมากไปเองแต่ภาพนั้นกลับติดตาอย่างไม่ยอมเลือน วันถัดมาขณะนภากำลังจะเก็บเสื้อผ้าสามีเพื่อส่งซักเธอพบผ้าเช็ดหน้าผืนเล็ก ที่ไม่ใช่ของเธอมีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่เธอไม่เคยใช้มาก่อนเมื่อถามก้องภพเขากลับตอบเลี่ยงๆว่าเพื่อนที่ออฟฟิศให้มาคำตอบนั้นแม้จะฟังดูเป็นเหตุผลแต่แววตาที่เลี่ยงหลบกลับยิ่งทำให้นภารู้สึกไม่สบายใจ นับจากวันนั้นนภาเริ่มสังเกตสามีอย่างเงียบๆเธอเห็นว่าเขามักหาข้ออ้างลงมาชั้นล่างบ่อยขึ้นแม้ในยามดึกและทุกครั้งที่มาลียังไม่เข้านอนเธอเริ่มเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันแต่ก็ยังไม่กล้าฟันธงเพราะหัวใจยังคงอยากเชื่อว่าคนที่เธอรักจะไม่มีวันทรยศ ในอีกด้านหนึ่งก้องภพเองก็อยู่ในภาวะขัดแย้งกับตัวเองเขารู้ว่าการกระทำของตนผิดแต่ทุกครั้งที่มองมาลีความรู้สึกห้ามใจกลับยิ่งแรงขึ้นความลับที่เขาพยายามเก็บซ่อนเริ่มกลายเป็นภาระที่ถ่วงหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก มาลีก็ไม่ต่างกัน เธอรู้ดีว่าการปล่อยให้ความใกล้ชิดดำเนินต่อไปอาจทำลายครอบครัวนี้ ฐานะของเธอทำให้ไม่กล้าปฏิเสธชัดเจนความเกรงใจและความกลัวว่าจะสูญเสียงานทำให้เธอเลือกจะเงียบทั้งที่หัวใจสั่นไหวทุกครั้งที่ได้ใกล้ก้องภพ คืนหนึ่งนภาตัดสินใจเดินลงมาชั้นล่างโดยไม่ให้ใครรู้ เธอเห็นแสงไฟสลัวจากห้องครัวและเสียงสนทนาเบาๆดังลอดออกมาเธอพยายามก้าวย่องเข้าใกล้แต่ทันทีที่มือกำลังจะเอื้อมไปเปิดประตูเสียงโทรศัพท์จากชั้นบนก็ดังขึ้นเสียก่อนนภาจำต้องรีบกลับขึ้นไปปล่อยให้ความจริงยังคงถูกซ่อนอยู่ในเงามืด ความสงสัยที่ค้างคาในคืนนั้น ทำให้นภาเริ่มเปลี่ยนไปเธอกลายเป็นคนเงียบขรึมมากขึ้นแววตาที่เคยมองสามีด้วยความรักเริ่มมีรอยกังวลซ่อนอยู่โดยไม่รู้ตัวและแม้ก้องภพจะพยายามทำตัวตามปกติแต่ลึกๆเขาก็รู้ว่าบางสิ่งกำลังไม่เหมือนเดิม ความลับยังคงดำเนินต่อไปแต่ยิ่งพยายามซ่อนมากเท่าไรร่องรอยก็ยิ่งปรากฏชัดเจนขึ้นเท่านั้น และมันก็แค่เรื่องของเวลาก่อนที่ความจริงทั้งหมด จะถูกเปิดเผย ห้องรับแขกในยามค่ำคืนดูเงียบงันมีเพียงเสียงนาฬิกาแขวนที่เดินเป็นจังหวะติ๊กต๊อกแววสะท้อนก้องไปทั่วบ้านบรรยากาศหนักอึ้งคล้ายพายุที่กำลังจะถาโถมเข้ามา มินตรานั่งรออยู่ที่โซฟาใบหน้าขาวซีดของเธอเต็มไปด้วยร่องรอยน้ำตาและความเหนื่อยล้าแต่ในแววตากลับฉายแสงแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่อาจปิดบังได้ข้างกายเธอมีแฟ้มเอกสารที่บรรจุหลักฐานทุกชิ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลับๆระหว่างสามีกับสาวใช้เธอรู้แล้วว่าคืนนี้จะไม่มีการถอยหลังอีกต่อไป เมื่อประตูบ้านเปิดออกรวิเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มจางๆตามปกติเขาไม่รู้เลยว่าภรรยาของเขานั่งรออยู่ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความโกรธเกรี้ยว กลับมาแล้วเหรอครับเสียงมินตราเย็นเฉียบ รวิชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพยายามยิ้มกลบเกลื่อนครับวันนี้งานยุ่งนิดหน่อยเลยกลับดึก มินตราวางแฟ้มลงบนโต๊ะเสียงดังปังเอกสารหลายแผ่นล้นออกมาเผยให้เห็นภาพถ่ายและข้อความสนทนาในโทรศัพท์ งานยุ่งหรือว่าไปยุ่งอย่างอื่นมา เธอถามด้วยเสียงสั่นแต่หนักแน่น รวิน่าเสียทันทีแววตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจและความหวาดหวั่นเขาไม่คิดว่าภรรยาจะรู้ความจริงเร็วขนาดนี้ มินตราผมอธิบายได้นะมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดมินตราตวาดเสียงดังจนรวิสะดุ้งงั้นนี่อะไรภาพถ่ายนี่คืออะไรข้อความที่คุณส่งหานางนี่คืออะไรรวิคุณคิดว่าฉันโง่มากขนาดนั้นเหรอ รวิหน้าเงียบงันไปครู่หนึ่งเขาพยายามหาคำพูดแต่ลำคอเหมือนถูกบีบแน่น ความจริงทุกอย่างถูกเปิดโปงไม่มีที่ให้เขาหลบหนี มินตราผมขอโทษผมพลาดไปจริงๆเสียงเขาเบาเหมือนกระซิบ น้ำตาของมินตราเอ่อคลอขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ หากแต่เป็นเพราะความผิดหวังอย่างรุนแรงเธอทุ่มเท ให้ผู้ชายคนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างครอบครัวด้วยกันแต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นการหักหลัง คุณรู้บ้างไหมว่าที่คุณทำมันไม่ใช่แค่ทำลายหัวใจฉันแต่มันกำลังทำลายครอบครัวนี้ทำลายอนาคตของลูกเราเสียงของเธอสั่นเครือ ระวิเงยหน้ามองภรรยาเห็นน้ำตาไหลอาบแก้มของเธอใจของเขาเจ็บปวดจนแทบทนไม่ไหวแต่ความผิดที่ก่อขึ้นมันชัดเจนเกินไปไม่มีข้อแก้ตัวใดๆที่จะทำให้เธอเชื่อใจเขาได้อีก มินตราลุกขึ้นยืนตรงหน้าน้ำเสียงของเธอแข็งกร้าวคืนนี้คุณต้องพูดความจริงทั้งหมดกับฉันไม่ใช่ครึ่งเดียวไม่ใช่ข้ออ้างฉันต้องการฟังจากปากคุณว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ บรรยากาศในห้องเงียบสนิทมีเพียงเสียงหายใจหนักๆของทั้งสองคนระวิกัดริมฝีปากจนเกือบเลือดซิบความกล้าหาญที่เขาไม่เคยใช้มาก่อนถูกบังคับให้ต้องเรียกออกมาในค่ำคืนนี้ สุดท้ายเขาตัดสินใจเอ่ยออกมาอย่างสั่นเครือมันเริ่มจากความเหงามินตราคุณยุ่งกับงานคุณแทบไม่มีเวลาให้ผมเลยแล้วนางก็อยู่ตรงนั้นเธอรับฟังดูแลผมในเวลาที่ผมอ่อนแอ คำสารภาพนั้นเหมือนมีดกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของมินตราเธอสั่น เทิมทั้งกายเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นในลำคอเหงานี่คือเหตุผลที่คุณทำลายครอบครัวแค่คุณรู้สึกเหงาคุณก็พร้อมจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเหรอ ระวิยืนนิ่งไม่กล้าแม้จะสบตาภรรยาน้ำหนักของความผิดถาโถมใส่เขาจนแทบยืนไม่ไหว คุณคิดว่าฉันไม่เหงาหรือระวิฉันเองก็เหนื่อยฉันทำงานฉันดูแลบ้านดูแลลูกเพราะฉันอยากให้ครอบครัวเรามีอนาคตที่มั่นคงแต่สิ่งที่ฉันได้กลับมาคือการถูกหักหลังแบบนี้เหรอ น้ำเสียงของมินตราสะท้อนความเจ็บปวดลึกที่สุด เธอหยิบแหวนแต่งงานขึ้นมาดูน้ำตาไหลรินเธอสวมแหวนวงนี้ด้วยความรักและศรัทธาแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงการทรยศ ระวีรีบก้าวเข้าไปใกล้เอื้อมมือเหมือนจะคว้าไว้มินตราอย่าทำแบบนี้เลยผมสัญญาผมจะเลิกทุกอย่างผมจะกลับมาเป็นสามีที่คุณเคยเชื่อใจอีกครั้ง แต่สายตาของมินตราแข็งกร้าวกว่าที่เคยเป็นเธอถอยหลังช้าๆแล้วกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่นคำว่าสัญญาของคุณมันไม่มีค่าอีกต่อไปแล้วระวิไม่มีค่าอีกแล้ว ห้องทั้งห้องเหมือนเงียบลงจนได้ยินเสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นแรงมันคือการเผชิญหน้าที่เปลี่ยนชีวิตไม่มีใครรู้ว่าในก้าวถัดไปความสัมพันธ์นี้จะเดินไปทางใด เสียงสะอื้นเบาๆของมินตราแผ่วลงเหลือเพียงความเงียบที่หนักอึ้งปกคลุมทั่วทั้งห้องระวิยังคงยืนอยู่ตรงนั้นด้วยแววตาสับสนและสิ้นหวังเขารู้ว่าความรักที่เคยมั่นคงอาจกำลังพังทลายลงต่อหน้าเขาในคืนนี้ มินตรานั่งลงช้าๆน้ำตายังไหลรินแต่ภายในใจเธอเริ่มชัดเจนขึ้นความเจ็บปวดกำลังถูกแทนที่ด้วยสติและความคิดที่ว่าต่อไปฉันควรเลือกเส้นทางไหน เธอหลับตาลงครู่หนึ่งภาพความทรงจำดีๆผุดขึ้นมาวันที่รวิคุกเข่าขอแต่งงานวันที่ทั้งสองจับมือกันในพิธีวิวาห์วันที่เธออุ้มลูกน้อยคนแรกทุกภาพยังคงชัดเจนแต่ก็คู่ขนานไปกับภาพบาดแผลข้อความลับภาพถ่ายลับและคืนที่เธอนั่งร้องไห้เพราะถูกหักหลัง หัวใจของเธอเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยังรักและโหยหาความอบอุ่นของครอบครัวอีกส่วนหนึ่งกลับบอกเธอว่าถึงเวลาแล้วต้องเลือกเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวเอง รวิมินตราเอ่ยเสียงเรียบแต่แฝงด้วยความมั่นคงคุณรู้ไหมว่าตลอดเวลาที่ฉันทุ่มเททุกอย่างให้ครอบครัวนี้ฉันหวังเพียงแค่คุณจะเป็นที่พึ่งเป็นคนที่ฉันไว้ใจได้แต่คุณทำลายมันทั้งหมดด้วยมือคุณเอง รวิคุกเข่าลงตรงหน้าเธอเสียงของเขาสั่นเครือผมรู้ผมผิดไปแล้วจริงๆมินตราผมขอร้องอย่าทิ้งผมไปเลยผมสัญญาว่าจะเลิกยุ่งกับนางผมจะกลับมาเป็นคนเดิมผมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ มินตรามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยบาดแผลคำสัญญาที่เขาพูดในวันนี้มันก็เหมือนคำสัญญาที่เคยให้ไว้ในอดีตแต่กลับถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณคิดว่าฉันยังเชื่อคุณได้อีกเหรอรวิ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่แหลมคมรวิเงียบไปทันทีไม่กล้าแม้จะตอบ ในใจของมินตราความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาอย่างหนักแน่น หากเธอยังยืนอยู่ตรงนี้อาจมีวันที่เขากลับไปทำผิดซ้ำอีกแล้วเธอก็จะต้องร้องไห้และเจ็บปวดซ้ำไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่ถ้าเธอเลือกเดินออกไปแม้มันจะยากเจ็บปวดและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอย่างน้อยมันก็คือการรักษาศักดิ์ศรีและหัวใจของตัวเอง เธอหันไปมองรูปถ่ายครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนังภาพรอยยิ้มของลูกทำให้หัวใจเธอสั่นไหวลูกยังเล็กเกินไปที่จะเข้าใจเรื่องนี้แต่สิ่งที่ลูกควรได้เห็นคือแม่ที่เข้มแข็งไม่ใช่แม่ที่ยอมทนต่อการถูกทำร้ายซ้ำๆมินตราสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำฉันจะไม่ทนอีกต่อไประวิเราคงต้องจบทุกอย่างไว้แค่นี้ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจของรวิเขาหน้าซีดเงยหน้ามองภรรยาด้วยความตื่นตระหนกมินตราอย่าพูดแบบนั้นเลยเรามีลูกด้วยกันนะคุณจะทิ้งครอบครัวนี้ไปง่ายๆได้ยังไง น้ำตาของมินตราไหลพรากแต่เสียงเธอกลับมั่นคงครอบครัวไม่ได้หมายถึงบ้านหลังนี้หรอกนะรวิครอบครัวที่แท้จริงคือความรักความซื่อสัตย์และความเคารพซึ่งกันและกันถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่มีแล้วเราจะยังเรียกว่าครอบครัวได้อย่างไร รวิมหน้าลงกับพื้นมือทั้งสองข้างสั่นเทาเขารู้ดีว่าความผิดครั้งนี้ไม่อาจแก้ไขได้ง่ายๆและคำว่าเสียไปแล้วกำลังกลายเป็นความจริง มินตราหยิบแหวนแต่งงานออกจากนิ้วมือช้าๆวางมันลงบนโต๊ะอย่างหนักแน่นเสียงแหวนกระทบไม้ดังก้องในความเงียบงันรวิมองแหวนวงนั้นราวกับโลกทั้งใบกำลังพังทลาย ฉันจะเลี้ยงลูกด้วยตัวเองมินตรากล่าวและฉันจะสร้างชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องเจ็บปวดเพราะการหักหลังของคุณอีก คำตัดสินใจครั้งใหญ่ถูกเปล่งออกมาอย่างชัดเจนไม่มีการลังเลไม่มีการถอยหลังมันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตมินตราที่เลือกเส้นทางแห่งศักดิ์ศรีและความเข้มแข็งเหนือความกลัว รวิทรุดลงร้องไห้อย่างหมดสิ้นแต่ไม่ว่าจะร้องไห้สักเท่าไรมันก็ไม่อาจลบล้างความผิดพลาดที่เขาได้ทำลงไปแล้ว คืนนั้นบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยเสียงสะอื้นแต่ขณะเดียวกันก็เป็นคืนที่การตัดสินใจครั้งใหญ่ได้ถูกประกาศอย่างเด็ดขาด หลังจากคืนอันหนักหน่วงผ่านไปเช้าวันใหม่ ก็มาถึงพร้อมกับความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไปบนโต๊ะกลางบ้านยังคงมีแหวนแต่งงานวางอยู่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่พังทลายและการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่มินตราเลือกไปแล้ว มินตราตื่นขึ้นมาพร้อมกับหัวใจที่ยังเจ็บปวดแต่ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกใหม่บางอย่างความโล่งใจแม้เส้นทางเบื้องหน้าจะไม่ง่ายแต่เธอก็รู้แล้วว่าอย่างน้อยตนเองกำลังก้าวเดินบนทางที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เธอเดินออกไปที่ระเบียงเห็นลูกน้อยกำลังวิ่งเล่นอย่างไร้เดียงสารอยยิ้มของลูกทำให้เธอตระหนักว่าการเป็นแม่คือบทบาทที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การยึดติดกับการเป็นภรรยาของคนที่ไม่ซื่อสัตย์ มินตรากอดลูกแน่นน้ำตาไหลออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด หากแต่เป็นเพราะเธอได้เรียนรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงคือการปกป้องหัวใจของตัวเองและคนที่เรารักที่สุด ด้านรวิ อีกฟากหนึ่งรวินั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานเขามองภาพถ่ายครอบครัวที่เคยเต็มไปด้วยรอยยิ้มวันนี้ภาพนั้นกลับตอกย้ำความผิดพลาดในชีวิตของเขา เขาคิดย้อนกลับไปความอบอุ่นที่มินตรามอบให้ความทุ่มเทที่เธอเสียสละเพื่อบ้านและลูกเขาเพิ่งเข้าใจในวันนี้ว่าสิ่งที่เขามีคือของมีค่าที่ไม่ควรแลกด้วยความใคร่หรือความเหงาเพียงชั่วครู่ แต่มันสายเกินไปแล้ว รวิหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนอ่านข้อความเก่าๆที่เคยส่งหามินตราข้อความสัญญาคำว่ารักคำว่าดูแลตลอดไปทุกคำกลับกลายเป็นเพียงร่องรอยที่ตอกย้ำว่าเขาไม่เคยรักษามันได้จริง เขาพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำตาคลอผมโง่เองผมทำลายทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง บทเรียนที่ปรากฏ ทั้งมินตราและรวิต่างได้รับบทเรียนชีวิตที่จะติดตัวไปตลอดกาลสำหรับมินตราเธอได้เรียนรู้ว่าการรักใครสักคนไม่ควรหมายถึงการยอมทนต่อการถูกทำร้ายทางจิตใจความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมความซื่อสัตย์และความเคารพหากขาดสิ่งเหล่านี้ความรักก็ไม่มีความหมาย เธอได้เรียนรู้ที่จะเข้มแข็งไม่ใช่เพื่อเอาชนะใครแต่เพื่อปกป้องหัวใจตัวเองและลูกที่ไร้เดียงสาเพราะการยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแต่ความโกหกมันไม่ใช่การเสียสละแต่มันคือการทำร้ายตัวเอง ส่วนรวิบทเรียนที่เขาได้รับหนักหน่วงยิ่งกว่าเขาได้เข้าใจว่าความสุขชั่วคราวจากการนอกใจไม่เคยคุ้มค่ากับสิ่งที่ต้องสูญเสียความไว้ใจของคนที่รักเราที่สุดนั้นเมื่อแตกสลายแล้วมันแทบจะไม่มีทางกลับคืนมา ความผิดพลาดครั้งนี้สอนให้เขารู้ว่าการเป็นสามีและพ่อไม่ใช่แค่การทำหน้าที่หาเลี้ยงครอบครัวแต่คือการซื่อสัตย์รักษาสัญญาและอยู่เคียงข้างครอบครัวในวันที่พวกเขาต้องการ ข้อคิดที่ฝากไว้ เรื่องราวของมินตราและรวิจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของคู่สามีภรรยาหนึ่งคู่เท่านั้นแต่เป็นกระจกสะท้อนให้ใครหลายคนได้ตระหนักว่า ความรักจะยืนยาวได้ก็ต่อเมื่อมีความซื่อสัตย์เป็นหลักฐาน การนอกใจอาจดูเหมือนเรื่องเล็กแต่ผลลัพธ์ของมันสามารถทำลายครอบครัวทั้งครอบครัวได้ คนที่เราควรเห็นค่ามากที่สุดคือคนที่อยู่ข้างเราในวันที่ลำบากไม่ใช่คนที่เข้ามาในช่วงเวลาเหงาๆในที่สุดมินตราเลือกก้าวออกมาพร้อมกับศักดิ์ศรีรวิเลือกอยู่กับความผิดพลาดที่ต้องชดใช้ไปตลอดชีวิต แม้เส้นทางของทั้งสองจะเดินไปคนละทิศแต่สิ่งที่พวกเขาได้รับคือ บทเรียนชีวิต ที่ไม่มีใครสามารถลืมได้ความรักที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่หมายถึงการซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันจนถึงที่สุด เสียงนาฬิกายังคงเดินไปข้างหน้าไม่หยุดเช่นเดียวกับชีวิตของมินตรา และรวิที่แม้จะไม่อาจเดินร่วมเส้นทางกันได้อีกต่อไปแต่ต่างฝ่ายต่างก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตต่อจากนี้ด้วยความจริงที่เจ็บปวด สำหรับมินตราวันเวลาหลังการตัดสินใจครั้งใหญ่เต็มไปด้วยความเหนื่อยยากการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทุกครั้งที่เธอมองเห็นรอยยิ้มของลูกเธอก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้นเธอค่อยๆสร้างชีวิตใหม่ทีละก้าวเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองและไม่ให้ใครมาลดคุณค่าของเธอได้อีก ทุกหยดน้ำตาที่เคยไหลในคืนที่เธอถูกหักหลังกลับกลายเป็นพลังผลักดันให้เธอยืนหยัดได้อย่างสง่างามเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแออีกต่อไปแต่กลายเป็นแม่ที่เข้มแข็งและเป็นผู้หญิงที่รู้คุณค่าของหัวใจตนเอง ด้านรวิชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความเงียบเหงาบ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะกลับเหลือเพียงความว่างเปล่าเขายังคงทำงานเหมือนเดิม แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านความเงียบก็ยิ่งทำให้เขานึกถึงสิ่งที่สูญเสียไป ทุกครั้งที่เขาเห็นครอบครัวอื่นเดินกุมมือกันเขาจะนึกถึงมินตราและลูกทันทีและในใจของเขาก็เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบว่าถ้าวันนั้นฉันไม่เลือกทำผิด วันนี้เรายังจะอยู่ด้วยกันอยู่ไหม บทสรุปของเรื่อง เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าความรักไม่ใช่เพียงคำพูดหรือคำสัญญาหากแต่ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำที่สม่ำเสมอความซื่อสัตย์เป็นเสาหลักที่ค้ำจุนความสัมพันธ์หากเสาหลักนี้หักพังบ้านทั้งหลังก็ยากที่จะยืนอยู่ได้ มินตราแสดงให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงเริ่มจากการรักและเคารพตนก่อนการกล้าที่จะออกจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายหัวใจไม่ได้หมายความว่าเธอแพ้แต่คือการประกาศว่าศักดิ์ศรีและความสุขของเธอมีคุณค่ามากพอที่จะปกป้อง ส่วนรวิเขากลายเป็นบทเรียนให้ใครหลายคนได้เห็นว่าความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวสามารถทำลายทุกสิ่งที่เราสร้างมาทั้งชีวิตได้ความสุขชั่วคราวไม่เคยคุ้มกับการสูญเสียความไว้วางใจจากคนที่รักเราที่สุด ข้อคิดส่งท้าย ซื่อสัตย์คือหัวใจของความรักไม่มีสิ่งใดทดแทนได้หากขาดความซื่อสัตย์ความรักก็ไร้ความหมาย การให้อภัยมีขอบเขตบางครั้งความผิดพลาด อาจให้อภัยได้แต่หากมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าการให้อภัยก็กลายเป็นการทำร้ายตัวเอง รักตัวเองให้มากพอการเคารพตนคือพื้นฐานที่จะทำให้คนอื่นเคารพเราหากเรายอมทนต่อสิ่งที่ทำร้ายใจสุดท้าย เราจะสูญเสียทั้งความสุขและศักดิ์ศรี คิดก่อนทำเสมอการตัดสินใจเพียงชั่ววูบอาจทำลายชีวิตทั้งชีวิตได้อย่าปล่อยให้ความเหงาหรือความต้องการชั่วคราวมาบดบังคุณค่าที่แท้จริงของครอบครัว ในท้ายที่สุดเรื่องนี้คือนิทานสอนใจที่ฝากไว้ให้ทุกคนตระหนักว่าความรักไม่ใช่เรื่องของหัวใจสองดวงเท่านั้นแต่คือการเลือกซื่อสัตย์เคารพและรักษากันและกันอย่างสม่ำเสมอ และถ้าวันหนึ่งคุณเผลอหลงทางจงจำไว้ว่าการหวนกลับมาหาความจริงใจอาจไม่ทันเสมอไปบางครั้งสิ่งที่เสียไปแล้วก็ไม่มีวันกลับมาได้อีก ดังนั้นจงรักและซื่อสัตย์ต่อคนที่อยู่ข้างคุณในวันนี้ก่อนที่วันหนึ่งคุณจะเหลือเพียงความเสียใจและเรื่องราวที่ถูกเรียกว่าสายเกินไป